สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ จากช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือของกลุ่มบริษัท Auto Gallery นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Everest รุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แต่คันนี้เป็นสีขาวมุกเป็นสีพิเศษนะคะ ราคาจะบวกเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ราคาจัดจำหน่ายสุทธิจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้แล้วคันนี้นะคะ พิเศษสุดเลยนะคะ บวกแพ็กเกจ A ขึ้นมาเพิ่มเติมอีก หกหมื่น บาทนะคะ คันนี้เป็นแพ็กเกจแพ็กเกจ A ล็อตสุดท้ายนะคะ หลังจากนี้จะเป็นแพ็กเกจ B แล้วนะคะ ตัวแพ็กเกจ A ที่ได้เพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่าง Stop and Go นะคะ แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติ แล้วก็ระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะ แล้วก็ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางการเดินรถนะคะ แล้วก็ระบบ ป้องกันรถออกนอกเลนนะคะ ตัวนี้จะมีระบบความปลอดภัยมาให้อย่างครบคันเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ หน้าจอเรือนไมล์ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนตรงกลางนะคะ ขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารุ่นนี้มีอะไรพิเศษให้ลูกค้าได้จับจองเป็นเจ้าของกันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ Everest รุ่นสปอร์ตนะคะตัวนี้จะคุมโทนด้วยสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Ford เป็นสีดำอีกเช่นกันนะคะ ตัดด้วยโครเมียมมาพร้อมกับฟอนต์อักษร F O R D นะคะคำว่า Ford นะคะ แล้วก็กล้องหน้ารถพร้อมกับที่ฉีดทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้แล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ เป็นสัญลักษณ์พิเศษของตัว Everest ตัวสปอร์ตเลยนะคะ ตัวนี้จะมีอักษรอะคริลิกคำว่า Everest เป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นแบบ multi-reflector แบบ แอล อี ดี นะคะ ให้ลำแสงเป็นสีขาวนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการมองได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ไฟ วิ่งกลางวันเป็นรูปตัว C เป็นแบบ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ให้ลูกค้าถึงสองข้างเลยนะคะ หรือเรียกกันง่ายว่าไฟ C Cam นะคะครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าให้กับลูกค้าอีก สี่ จุดนะคะ แล้วก็ด้านล่างมาพร้อมกับตะขอรากจูงขนาดใหญ่ให้กับลูกค้าอีกถึงสองข้างเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะว่ามีอะไรพิเศษให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ตัวนี้เริ่มจากตัวคิ้วล้อเลยนะคะ คิ้วล้อตัวนี้คุมโทนด้วยสีดำเงานะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วนะคะ คุมโทนด้วยสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับซีรีส์ยาง สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีดำเงามาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวนี้แล้วก็ไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถนะคะ เวลาลูกค้าเปิดปิดประตูรถขึ้นลงรถในยามค่ำคืนนะคะ จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างให้กับลูกค้านะคะ ด้านบนตัวนี้นะคะหลังคาพิเศษสุดเลยค่ะ ตัวนี้แรปหลังคาสีดำนะคะ ตัวนี้แรปสติกเกอร์ แล้วก็พร้อมกับราวหลังคาสีดำทำให้รถมีมิติแล้วก็ดูหล่อมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเลยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งให้กับลูกค้าทั้ง สี่ ชิ้นนะคะ ฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วแต่ความชอบได้เลยค่ะ มือเปิดขนาดใหญ่สีดำเงามาพร้อมกับระบบกุญแจ smart key นะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็ล็อกปลดล็อกรถได้เลยนะคะ เบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ติดเสริมหล่อเฉยๆนะคะ ติดไว้ป้องกันรอยเล็บคุณสุภาพสตรีขีดข่วนตัวรถนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านล่างพิเศษสุดเลยค่ะ โลโก้คำว่าสปอร์ตนะคะ บ่งบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นเอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยนะคะ ตัวนี้อ๋อฝาน้ำมันนะคะ ฝาปิดถังน้ำมันก็แรปสติกเกอร์อีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะ ด้านบนสุดเลยค่ะ ตัวนี้ ตัวอ่าตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ขนาดใหญ่เลยนะคะ เวลาเหยียบเบรกจะทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ ตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี หล่อๆกันเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตรงกลางมีอักษรคำว่า Acrylic นะคะ เป็น เอเวอเรสต์นะคะ พร้อมกับกล้องส่องถอยนะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ จะมีเส้นกะระยะให้ลูกค้านะคะ สีแดงสีเหลืองสีเขียว ตัวนี้จะทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังอีก สี่ จุดนะคะทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายของเขานะคะ เราได้ติดตั้งครอบไฟท้ายหล่อๆให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจมองรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะ ตัวนี้เอาไว้ใช้งานขับเที่ยวสงกรานต์นะคะ ติดต่อสอบถามทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยได้เลยนะคะ รอๆอยากได้แบบไหนสวยๆรอๆเท่ๆ ทักบอกหน่อยได้เลยนะคะ ทาง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรด้านล่างนะคะ หน่อยทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับก่อนจบคลิปนี้นะคะ หน่อยต้องฝากเจ้าตัว เอเวอเรสต์รุ่นสปอร์ต เกียร์ออโต้หกสปีดเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ไว้ให้กับลูกค้าพิจารณาด้วยนะคะสำหรับก่อนจบคลิปนี้นะคะ หน่อยฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ว่าหน่อยจะมีรถหล่อๆคันไหนรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้ชมนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ